นี่จ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าลำไยคริสตัลแดงบอเดียว ตอนนี้เป็นผลไม้ที่คนกำลังตื่นเต้นฮือฮามากฮือฮามากมันออกลูก ทั้งปีแล้วมันมีรสชาติอร่อยหวานหอม โลนึงก็หลายร้อยอยู่นะครึ่งพันแหละ โลนึงก็ประมาณครึ่งพันน่ะอันนี้เม็ดมันใช้เม็ดเพาะได้นะที่มันมีราคาแพงเพราะว่าสามารถนำเม็ดไปเพาะได้จ้ะเพาะจากเม็ดจะประมาณ 3-4 ปีออกลูก ราคาแพงไหมต้นก็ไม่แพงนะประมาณ100จ้ะ ซื้อไปต้นละ100ประมาณ 3-4 ปีก็ได้กินลูกแล้วนะ เฮ้ย อันนี้มันกระดาษด่างเหลือง
อะไรไม่ปลูก
ใช่กระดาษด่างเหลืองไหม
ใช่ครับ ดำด่างเลย
ลำด่างเหลืองสวยมากวันนี้มาเที่ยวสวน ตกกระจาย
ต้นเดียว
โอ้โห กิ่งตอนมีไหมหรือว่าเขาต้องใช้เม็ดเพาะกิ่งตอนแพงไหม
ได้ครับแต่เม็ดมันก็ ใกล้เคียงกันแล้ว
อ๋อใกล้เคียงกันต้นสูงมาก แล้วมันออกลูกช่อหนึ่งเป็นกิโลนะ ช่อหนึ่งเป็นกิโล เดี๋ยวกัดให้ดูก่อนนะเพราะว่าเปลือกมันจะแข็งแข็ง โอ้โหเปลือกมันแตกเปาะเลยมือเปิดเพราะว่ามือทำสวนอยู่นี่ไงโอ้ เดี๋ยวชิมให้ดูก่อน
เอาไปเก็บไว้นะเม็ดอ่ะ
จ้ะ
ไม่สวย
รสชาติมันหวานหวานนุบหนุบเนื้อมันหวานหวานนุบหนุบ กลิ่นหอมหอมอร่อยกว่าลำไยเราเนื้อมันไม่ฉ่ำไม่เป็นน้ำเหมือนลำไยเรานะอร่อย เฮ้ย พูดจบปุ๊บเจ้าของบอกอย่าเอาเม็ดทิ้งนะ เอาวางตรงนี้ปั๊บเลย เม็ดมันมีมูลค่าอยู่เม็ดละ100นะ
เม็ดนึงก็ได้ต้นหนึ่งแล้ว
เม็ดมันขึ้นง่ายจ้ะถ้าเพื่อนๆสามารถไปซื้อลูกซื้ออะไรกินอ่ะเม็ดมันเพาะได้จริงสวยงาม อร่อยอร่อยมากขอบอกเลยว่าอร่อยจริงหวานหอม นี่จ้ะ สมคำเล่าลือ
เก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้ก่อนครับ
คืนอันนี้ด้วยเลยครับ
กิน ได้กินกินได้กินได้กินได้แล้วผมให้กินหมดแล้ว
พอละ
ชิมได้แล้ว ชิมได้ครับ
มันน่ารักมากรสชาติมันดีมาก เม็ดใหญ่ไหมเม็ดก็ใหญ่อยู่นะแต่เนื้อเยอะเนื้อเหนียวเหนียวเหนียวหนุบหนุบหนับหนับอ่ะมันไม่ใช่แบบ ส่วนนี้มีไม้แปลกเยอะอ่ะ อีนี้น้อยหน่านะเนี่ย
นี่ไงหนาเป็นสีส้มเนี่ยครับเนี่ยครับ
ไหน
ลูกเล็กไม่ได้บำรุง เริ่มดำแล้ว
อ๋อ อันนี้ก็น้อยหน่าแปลก
ดิบสีเขียวสุกเป็นสีส้ม
ตุกอีกแล้ว มีแต่แปลกๆทั้งนั้นเลย สุดยอดมากส่วนนี้